พี่น้อง แกงปลา เนี่ยแกงปลาใส่น้ำไม่สม เรียบร้อยแล้ว ใส่ผักนางตู เนาะ อาหารแรงพี่น้องง่ายๆอาหารถ้วยเดียวเลยล่ะมาเรียบร้อยบาดเลย นี่ แกงหน่อไม้ส้ม ใส่ผัก เรียบร้อย มามาพี่น้องมากินน้ำกันพี่น้องเอ้ยอาหารจานเดียวมาเนี่ย เนี่ย แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลานิ่น
แต่เขาเจ้าเองจะกับใส่เอง
สบายดีเด้อพี่น้องเอาท้องท้อง
สบายดีจ้า
นะ ลุงป้าอ้ำอ้าย
สบายดีจ้าป้าลุง
อืม
มากินข้าวแรงนำกันเด้อพอวันแกงปลาสุกินพี่น้องทุกคน
ตักออกกันจะมากินตักมาใส่ข่อยนี่ เออตาแซ่แหละจะกินแต่ข้าวเจ้าก็ได้
อืม เออ หน่อไม้ส้มละมันแซ่บเนาะ
คือมันก็แซ่บคือกันแต่ว่ามันเผ็ด
เวลาบ่กินก็ได้ลูกมัน มันมันเผ็ด อืม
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 อ่ะเลย
เอาบ่เนื้อปลา เออเราบ่มัก
เห็นไหม
เสียงกระแบงโบ้โบ้โบ้
พอภาษาจีน
ฮะ
อืม
เสียงกระแบงน้อยโบ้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 
พอภาษาจีนคนเดียวสั่งในไทย ยังไม่เรียนมาว่าภาษาจีน
ให้สาวน้อยมาแล้วบ่
มาแบบ
เอาว่าสิเยี่ยมเราได้วานนี่นะฝนมาก่อน พายุมาหึมหึมมาเลย
หามัน ก็เล่นมาลมต้องหักเลย
พายุเข้ามาได้เมื่อวานนี่พายุมาพี่น้องเอ้ย
อืม แดดแดดมาจนจนพัดลมจนจนคารมครับ
จะโล สดเลยทอง เอาบ่เนื้อปลาอีกละ
อยากกินน้ำ
เอาน้ำน้องทอง
บอกว่าอย่างคนถามว่าเนาะ
หลายขวดแล้วเด้อเดี๋ยวมาเช้าขึ้น เฮ้ยเอาก่อน อืม
อยากกินน้ำเย็นด้วย
เอาน้ำเย็นกูแล้วผมก็จะกินน้ำกันเลยไป
เดินอยู่เลยค่ะ
บอบอไปเอาตัวเย็นๆรถ จังแซ่บ
มากิน
เออ
เอาขึ้นฐานหนึ่งเรือมาให้
โอ้ยวางยังไม่มา มาอันนี้ของเอ้ยดองเลยนะ
โดยท้องขอบใจเด้อขนาวของเจ้าเด้อ เด้อล่ะเด้อ โดย
โดย
อืม ขอบใจเด้อไอ้ท้องเอาน้ำมาให้เอากินเถอะเด้อ
แซ่บแซ่บ อืม แซ่บแซ่บมากินจ้า
อืม จบ
ขอบใจเลยจ้า
เออนั่นแหละสอนน้องว่าความ นี่นะน้องนะ
เอ้ยป้อนน้ำเย็นเลย
พอพอเลยท้องน้องกินบ่หมด
มันจะเอาไหม
เอาอีหละอ่ะกินมาของเจ้าหนึ่ง ข้าวแรงพี่น้องเอ้ยพอวันเห็ดสู่กินนี่ก็ อืม
แต่ก็กินน้ำก็แค่ละ
อืม ใช่แล้วเอารถท้องเจ้ากะอืม
แล้วน้ำเย็นจวดจวดแบบ
อืม
ไปกินน้ำปลาแล้วเฮ้ย
นะ อืมแล้วก็อยากน้ำเย็น นี่เจ้าก็อยากนี่ อยากเย็นคือกันนั่นบ่น้ำ
อืม
ปะนั่นให้กินขวดนั่นเนาะต้นหอม
แม่มันเป็น
มันบ่เย็น
แม่แม่น้อยกินน้ำเย็นมาได้เป็นหวัด
อืม
เลือกก็คืออะไรเป็นหวัดนะแม่น้อย
อืม
ช่อง มันเป็นหวัดปะ ช่อง มันก็เศร้าแล้ว แล้วเราคือหมกหลายชื่อ
อืม มาพี่น้องมามากินข้าวแรงนำกัน
ก้า
อืม แซ่บเด้อสิ
จับเด้อ
หอมกิน
อืม
ได้เป็นนวดเลยวะเนี่ย
อืมใส่แล้ว กินอิ่มแล้วก็นอน
ไม่เท่าแล้วก็ไปกินข้าว
เช้าอิ่มอยู่เรือนเจ้าเลย แล้วกินข้าวเรือนเจ้า
เห็นอยู่แล้วน้องกินข้าว
บ่
ด้วย
นี่เป็นตัวไหน
แกงปลาคือกันเหรอครับ
เอ้า
แกงปลาใส่น้ำมัน
เราเยอะเลยไปกินบะหมี่กันเด็ก กันมา
แกงปลาใส่น้อยสม
เรากรอบเลย
อิ่มแน่เลยไปนะ อิ่มมาเข้ามานะเขาเนาะ อิ่มอัน อิ่มเข่านะ คนกินมันเป็นจานจ้ะกับต้นหอม หอมเอาปลาเนื้อปลาเนี่ยลูก
อืมบ่เอา
อืม อืมเคยเนาะ
คือมันเบื่อเบื่อ
อืม มันมักกินสิ่งกินปลา เพราะที่มันเบื่อมาเขา เบื่อบ่ลูก
เบื่อ
อืม แม่ซื้อปิ้งไก่ให้เขากิน อยากกินข้าวลาล่างกับน้ำซีอิ๊วเราว่า
เรื่องยำของมาไปว่ะ
เออมันกินหมดแล้วมันอิ่มกันเลยเอ๊ะแล้วอะไรมันอิ่มแล้วท้องไง
ตัวแม่มันมาอยู่
มันคือว่ามันยังอยากอยู่เนาะ
จะเห็นว่าอยู่นั่นเดี๋ยว แม่
หมดเลยเด้กิน
มาเด้
ใช่
เอ๊ะ
เห็นแล้วบ่ล่ะ
ไป
กินบ่ทอง
เบิดละกินก๋วยเตี๋ยว
มันหมักเนาะหนัก
มากน่ะ
ป้าโอ้อุ้ยลุยลุยมานั่งนัด
อิ่มตลอดเวลา
ไปตกแพงมันอยู่ อิ่มแล้วบ่แม่กะบี้
หืม
อิ่มบ่ลูก
อิ่มแล้ว
อืมอิ่มแล้วก็พอให้จะเป็นยังบ่ต้องบังคับ ต้องสองเทื่อนี่นะเนาะ ก็ยังอิ่ม อยากหาเรื่องหาเรื่อง ถ้าเขากินข้าวเหนียวนี่ดีได้ดึกมาเขาก็ อิ่มคือเก่า แน่นคือเก่าพี่น้องนะ
อิ่มจนอิ่มจนงอนมื้อเช้า
อิ่มอยู่ห้องมื้อเช้าเนาะ
มื้อเช้าไปกินข้าว
กินแล้วก็อยากนอนอยากนอนกินข้าวแล้ว กินข้าวแล้วก็สิอาบน้ำนอน เอาใหม่ครับ น้องนัดก็ กินข้าวเจ้าแล้วลาบบ่
แล้วกับกินน้ำปลา
กับน้ำปลา เราก็ยังแล้วล่ะ
หมดจานหนึ่งเลย เอาเองเลย
อิ่มเลยบ่เรา
ดอก
ที่ย่างเนาะเพื่อนเนาะ กินยังก็แล้วไป
อุ้ย
กดกดกด
ไป บินไปบินมาจะขึ้นลงพาด <laughs> หากินน้อยเดียน แต่ที่ จะมาเป็นคำแพง
ละเอียดมั้ง
อิ่มแล้วไอ้ทอง
อิ่มนะ นั่งไว้
อิ่มละ อิ่มละ
กินมันหมดได้ทองถั่ว กินมันหมดเนาะ อิ่มแห้งเลยกินมันหมดก่อนอิ่มแห้ง
เหนียวอ่ะ
อันนี้ได้กับเสือกเนี่ย
เอา
ของยังเสือกแม่เห็ดเหนื่อยเลย
กินยังอ่ะ
อืม
จะกินดูอ่ะ
ปลา กับข้าว
อ่า
เป็นยัง
ยายละจะเป็นหนังลูก กูไปจากนอนบ่เนี่ย
คันคันคอไปจ้ะ
คันคอบ่ มึงอาบน้ำเด้อ มึงอาบน้ำให้แม่อาบน้ำให้นอนเด้อลูกเด้อ อ้าวตาย ไม่นะ
เอา
<laughs> อยู่พี่ ต่างทับมัน
เรื่องแมวเห็ด
ลาเลยเด้อจ้า
บ๊ายบาย
พบกันคลิปใหม่พี่น้อง